สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เด็กๆเข้าสู่ชั่วโมงเรียน งานประดิษฐ์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะนำวัสดุที่อยู่รอบตัว วัสดุที่เด็กๆไม่ใช้แล้วนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานประดิษฐ์หรือชิ้นผลงานที่แปลกใหม่และก็กลับมามีคุณค่านะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะประดิษฐ์เกี่ยวกับของขวัญค่ะ ของขวัญในเทศกาลวันแห่งความรัก เทศกาลวันเกิดหรือเทศกาลต่างๆ เราก็สามารถนำของขวัญชิ้นนี้ไปมอบให้กับคนสำคัญของเราได้ค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าครูเหมยจะพาเด็กๆนั้นประดิษฐ์อะไร แต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการประดิษฐ์นะคะ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการประดิษฐ์ดอกไม้แสนหวานของวันนี้นะคะเด็กๆ ก็ได้แก่ หนึ่ง กระดาษสีที่เด็กชื่นชอบค่ะ อุปกรณ์ที่สองนะคะ ก็ได้แก่กาวสองหน้าค่ะ อุปกรณ์ที่สามนะคะ จะเป็นเทปใสขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็ได้นะคะ อุปกรณ์ต่อมาก็คือกรรไกรค่ะ และก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลูกอมนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆที่เด็กๆรับประทานนะคะ วิธีในการประดิษฐ์ดอกไม้แสนหวาน เราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆหาอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราลงมือประดิษฐ์กันค่ะ ก็จะได้กระดาษสีนะคะ เด็กๆก็ใช้กระดาษสีที่เด็กชื่นชอบหนึ่งแผ่นนะคะ พับครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงกลางแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับให้เขาเป็นสามเหลี่ยมนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมขนาดเล็กๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้ปากกาหรือดินสอหรือสีก็ได้นะคะ วาดเส้นโค้งลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตามรูปที่เราวาดไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดในส่วนปลายที่เราพับไว้แบบนี้ค่ะ ตัดออกเลยนะคะ ไม่ต้องตัดใหญ่นะคะ ตัดเพียงเล็กน้อยนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้หรือกลีบดอกไม้ของเราออกมาประมาณนี้ค่ะเด็กๆ ส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของก้านค่ะ ครูเหมยก็จะใช้กระดาษ สีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กาวสองหน้าค่ะ เราจะมาทำส่วนก้านของเขานะคะ ติดกาวสองหน้าลงไปค่ะ แล้วก็แกะกาวสองหน้าออกนะคะ เด็กๆจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ม้วนให้มีขนาดเล็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเด็กๆจะพอใจ ถ้าเด็กๆอยากให้ก้านของดอกไม้ใหญ่ แล้วก็ม้วนเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากให้ก้านมีขนาดที่เล็กลงมาก็ม้วนเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ติดกาวไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเมื่อเราได้ก้านที่มีขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ครูเหมยก็จะใช้เทปใสนะคะ ขนาดใหญ่ติดตรงบริเวณที่ทากาวไม่ได้นะคะ ที่เขา ติดกันไม่สนิทนะคะ ติดลงไปให้เขาติดกันได้สนิทขึ้นนะคะ ถ้าเด็กๆมีกาวลาเท็กซ์เด็กๆก็ติดแล้วก็รอให้เขาแห้งสักพักนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกค่ะ เราก็จะได้ก้านดอกไม้รูปทรงแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาประกอบในส่วนของ ส่วนต่างๆที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลีบดอกเราก็จะตัดครึ่งแบบนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ติดกาวสองหน้าลงไปค่ะ เด็กๆสามารถใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ติดเป็น สองฝั่งเหมือนที่คุณครูกำลังจะติดนี้ละค่ะ ติดลงไปให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำลูกอมของเราเสียบลงไปที่ก้านให้เรียบร้อย แล้วก็แกะกาวสองหน้าออกค่ะ ติด กลีบดอกไม้ตาม ลักษณะของลูกอมเลยนะคะ เหมือนที่คุณครูเหมยกำลังทำเนี่ยค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆทำนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ก็ติดกาวสองหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาตกแต่งในส่วนของกลีบดอกนะคะ ครูเหมยก็จะใช้กรรไกรนะคะ ค่อยๆตัดในส่วนกลีบดอกให้เขาออกจากกันนะคะ แยกออกจากกัน แล้วก็จะใช้นิ้วนะคะ กด ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของใบค่ะ เด็กๆ เด็กๆก็มีกระดาษสีเขียวนะคะ พับครึ่งแบบนี้เหมือนที่คุณครูเหมยกำลังพับนี่แหละค่ะ แล้วก็วาดนะคะ ใช้ปากกาหรือสีนะคะ วาด รูปใบลงไปแบบนี้ค่ะ ครูเหมยจะใช้สองใบนะคะ เด็กๆจะใช้แค่ใบเดียวหรือเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราตัดกระดาษให้เป็นใบของดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบค่ะ ใช้กาวสองหน้านะคะ ตัดตามยาวแบบนี้ค่ะ และก็จะติดลงไปที่ใบของดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะยึดเขา ให้ สามารถติดกับก้านได้อย่างดีนะคะ เด็กๆก็ติดแบบนี้ที่เหมือนที่คุณครูเหมยกำลังติดนี่แหละค่ะ ติดให้ครบทุกใบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับดอกไม้แสนหวานของคุณครูเหมย และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกฝนทำต่อที่บ้านนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทำงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนนะคะที่สร้างสรรค์ผลงานประดิษฐ์เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งภาพตัวเองนะคะคู่กับผลงานลงมาอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูเหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ